โอเค อ่า
ค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับผู้ที่ร่วมงานวันนี้ว่าเขามีความรู้สึกยังไง แล้ววันนี้รัชนีจะคุยกับท่านหนึ่งที่มีประสบการณ์ในเรื่องของสุขภาพนะคะ แล้วก็เป็นคนรุ่นใหม่ด้วยให้เขาแสดงความคิดเห็นหรือความรู้สึกสักนิดค่ะเชิญค่ะแนะนำตัวเองด้วยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแซนกัญญาณัฐนะคะ อ่า ตอนนี้ก็มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพในเรื่องอาการปวด อ่า มากมายเลยนะคะในร่างกาย อ่า บางคนจะคิดว่าอาการปวดเนี่ยมีแต่เฉพาะคนแก่ แต่เราก็ อ่า มีปัญหาในเรื่องสุขภาพนะคะ ก็เลยต้องใช้ตรงนี้ในเรื่องของครีมที่เป็นนวัตกรรมนะคะ อ่า ทำให้เราชอบ ไม่ชอบเป็นคนไม่ชอบทานยานะคะ ก็เลยต้องใช้ตรงนี้ ซึ่งมีผลลัพธ์มากมาย อ่า ผู้หญิงเนี่ยเกี่ยวกับมดลูกหรือการปวดประจำเดือนเนี่ยอย่างแซนเนี่ยมีผลลัพธ์ตรงนี้เยอะเลย
ค่ะ
แล้วก็ไม่ชอบทานยาบรรเทาปวดนะคะ
อืม
ก็เลยจะทาใช้ทาครีม
อืม
ทาครีมบรรเทาปวด
ค่ะ
แล้วก็ อ่า เรื่องเกี่ยวกับมดลูกที่มีอาการแท้งบ่อย
อืม
อ่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตกคงตกขาวอย่างเงี้ย
ทาบริเวณไหนคะ
ทาบริเวณท้องน้อยใต้ท้องน้อยแล้วก็ขาหนีบนะคะ
ท้องน้อยอืม
แล้วก็บริเวณข้างหลังนะคะ
ค่ะ
คือจะบอกว่าจำเป็นต่อชีวิตประจำวันมากเลยค่ะ
ค่ะ อืมแล้วต่อจากนั้นก็หลงในสยามดีน่าแล้วก็เข้ามาร่วมธุรกิจ
หลงมากค่ะ ค่ะ ไม่ใช่ครีมที่เฉพาะคนแก่ใช้นะคะ
เออ
วัยรุ่นทั่วไปลูกเด็กเล็กแดงใช้ได้หมดค่ะ
อาค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ เจี๊ยบวาสนาบุญประสงค์ค่ะ มาจากบุรีรัมย์ก็เป็นหมอนวดตอกเส้นเนาะมีโอกาสได้ใช้ครีมสยามดีน่านะคะ ไปตอกเส้นไปนวดถูทาให้กับผู้ป่วย ให้เกิดการประทับใจนะคะ คนที่เป็นกระดูกทับเส้นที่เป็นปวดหัวปวดบ่าปวดคอ เมื่อใช้แล้วเขาก็อาการดีขึ้นค่ะ ก็เลยตัดสินใจนะคะ ร่วมธุรกิจเป็น dealer ของบุรีรัมย์นะคะ ก็ลงทุนตอนแรกก็แค่หนึ่งร้อยนะคะหนึ่งร้อยหลอดลงทุน หมื่นห้าพัน จากนั้นนะคะหนึ่งร้อยหลอดยังไม่ถึงเดือนเลยนะคะ ก็เป็นห้าร้อยหลอดนะคะ ตอนนี้ก็กำไรที่ได้จากขายปลีกก็คือหลอดละสองร้อยเออหลอดละร้อยห้าสิบเออหลอดละห้าสิบบาท เพราะเราขายสองร้อยนะคะ แล้วก็เงินในระบบที่เข้ามานะคะ ที่รับนะคะจากสยามดีน่าก็ สองหมื่น กว่าบาท แล้วก็ตอนนี้ก็ตัดสินใจนะคะ พาทีมงานที่จะเปิด dealer มาจากหลายๆจังหวัดนะคะตอนนี้ก็วันนี้มาด้วยกันสิบสองท่านแล้วก็ตัดสินใจที่จะเปิดที่สุพรรณบุรีกับที่สุรินทร์แล้วนะคะดังนั้นวันนี้อยากจะฝากไว้นะคะว่าสินค้าสยามดีน่านะคะอันนี้หลอดทดลองอแค่เอาไปให้เขาถูทานะคะเดี๋ยวจะพกที่ไหนก็ได้นะคะเนี่ย
ค่ะ
แค่ถูทาก็ทำให้เขาประทับใจแล้วนะคะตัวนี้แค่หลอดทดลองตอนแรกเจี๊ยบได้แค่หลอดทดลอง
ค่ะ
ตอนนี้นะคะเจี๊ยบอยากจะฝากทุกท่านนะคะว่าถ้าสนใจในเรื่องของสินค้าหรือธุรกิจที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะได้เงินจริงวันนี้นะคะก็มีเงินโอนจากชื่อณัชชานะคะประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย กับแปดบาทขนาดที่ตัวเองนั่งอยู่ตรงนี้ทำกิจกรรมอยู่ตรงนี้เงินไหลเข้าดังนั้นวันนี้เจี๊ยบมั่นใจนะคะในเรื่องสินค้าแล้วก็ตัดสินใจที่จะแนะนำ dealer ยี่สิบ dealer ติดตัวเองนะคะสำหรับวันนี้ฝากสยามดีน่าไว้ในใจทุกท่านด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสิงห์อภิวันมาจากอยุธยานะครับ แล้วก็วันนี้เป็นครั้งแรกที่ที่ผมได้เข้ามางานสัมมนาเกี่ยวกับครีม สยามดีน่าโดยโดยผ่านการ ชวนจากท่านโค้ชจีรพัฒน์นะฮะแล้วผมก็มีเข้ามาร่วมงานเนี่ยผมได้ได้เรียนรู้ว่าผมไม่เคยรู้เลยว่าครีมที่มหัศจรรย์ของครีม สยามดีน่าที่มีครีมที่ทาแก้ปวดเมื่อยแล้วดีมากและมีโค้ชวิทยากรต่างๆที่มาให้ความรู้ผมถือว่าเป็นโอกาสดีและโชคดีมากเลยที่ผมได้เข้ามาร่วมงานวันนี้ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่เข้ามาแล้วไม่เสียดายเลยว่าที่ค่าเข้างานมาแค่พันห้าเนี่ยสามารถเก็บเกี่ยวความรู้ได้เยอะเลย ผมขอขอบคุณมากเลยครับที่ให้โอกาสผมได้เข้ามาร่วมงานครับผม